สวัสดีค่ะ Pim Story นะคะ วันนี้นะคะพิมจะมาทำแกงอ่อมเนื้อให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตัวอุปกรณ์เครื่องปรุงนะคะก็จะมีนะคะ มีเนื้อวัวนะคะ ต้นหอมนะคะ ต้นผักชีลาวนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องแกงก็จะเป็นนะคะ เป็นตะไคร้ หัวหอมนะคะ พริกแห้งนะคะ แล้วก็ เกลือนะคะ ถ้าใครจะใส่ลูกโดดไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นพริกสดเป็นลูกโดดนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันนะคะ ตัวนี้พิมพ์จะไปเคี่ยวตัวเครื่องแกงกับตัวเนื้อนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ พิมพ์ก็จะตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ก็จะใช้ พวก พริกแห้งนะคะ ตะไคร้ เกลือนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ ตำเข้าไปนะคะ รวมกัน ตำเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปผัดกับตัวเนื้อนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ตัวพริกแกงที่เราตำเอาไว้นะคะ ลงไปผัดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ เอาลงไปผัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ พิมพ์จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะพอเดือดแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะรีไฟลงนะคะเป็นไฟอ่อนนะคะแล้วก็ รีไฟอ่อนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้เนื้อมันนุ่มนะคะ พิมพ์จะเติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ ค่ะก็ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์ก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะมีผักชีลาวนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ พิมพ์จะชอบใส่เยอะๆนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะก็เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวชิมรสนะคะ อืมแซ่บแล้วค่ะ อืม แกงอ่อมเนื้อวัวนะคะ เดี๋ยวเราตักพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ